สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักต้นไม้ต้นนี้กันเลยค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ชื่อฟิโลเดนดรอนเชอรี่เรดนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกุมารแดงเรียกทรัพย์ค่ะ ที่เรารู้จักกันดีนะคะ โดยลักษณะต้นและลักษณะใบของเขานะคะ จะสวยเด่นสะดุดตาอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ เป็นรูปทรงกลมเรียว ปลายแหลมนะคะ สันกระดูกใบสีแดงเด่นชัดนะคะ หน้าใบจะเป็นผิวมันสวย ส่วนก้านใบนะคะ ก้านใบจะเป็นสีแดง สีแดงส้มนะคะ ลำต้นและก้านใบจะเป็นสีแดงส้มค่ะ และลักษณะเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือ ในหนึ่งต้นนะคะ เขาจะมีใบที่มีหลากหลายสี เช่นสีแดงเข้ม สีแดงอมเขียวนะคะ และก็สีเขียว จะดูสวยเด่น และน่ามองน่าปลูกเลยค่ะ จัดได้ว่าเป็นไม้มงคลที่คนนิยมปลูกกันมากอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้กระแสก็มาแรงอีกเช่นกันค่ะ และเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ มีอายุยาวหลายปี รวมถึงการดูแลรักษาเขานะคะ ถ้าเราดูแลรักษาเขาดี ดูแลผิวใบ ดูแลน้ำ ดูแลแสงได้ดี เขาก็จะอยู่อายุยืนยาวเลยค่ะ และวัสดุปลูกนะคะ เราใช้เป็นมะพร้าวสับค่ะ ให้น้ำได้วันละหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็สามารถตัดหน่อปักชำได้เลยค่ะ และไม้มงคลต้นนี้ คนที่ค้าขายนะคะจะชอบมากค่ะ เพราะถือว่าเป็นชื่อที่เป็นมงคล และเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทอง เข้าร้านเข้าบ้านเลยนะคะ และหากมองหาไม้มงคลที่มีลักษณะใบสวย เลี้ยงง่ายอยู่ในที่ร่มได้ ต้องต้นนี้แหละค่ะ กุมารแดงเรียกทรัพย์หรือฟิโลเดนดรอนเชอรี่เรดนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะหวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆกันบ้างนะคะ คลิปนี้เราคงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป รวมถึงการคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ